ระแวงตูดนะ สวัสดีครับ สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook
พวกนายจะอยู่บ้านซ้ำฟังนี้พอดี
แล้วก็ชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็พามาอยู่กับทีมงานเสี่ยมิ้มหน่อย
ความ
นานๆจะได้มาถ่ายรถดำนะครับ
แน่นโพด
โอ้โห
เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิมล้อเหล็ก Channel ครับ
ครับผม <laughs> มาหาเสี่ยมิ้มหน่อย เนื่องจากว่าห่างหายนี่ค่อนข้างนานเลยเอ็กดัมซิงเอ้ยไม่ใช่
โอ้เมื่อคืนไปถ่ายนั่นไหม
ฮะ
เมื่อคืนไปถ่ายภาพยนตร์ไหม
เป็นไง
ถ่ายหนังอ่ะ
ห
หนังกลางแปลงอ่ะ
นังภาพยนตร์อย่างเงี้ยนะ เสี่ยมิม เริ่มเปิดฤดูกาลครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จครับผม จะพาไปดูรถ
พี่บอกดำเลยพี่
เสี่ยมิมหน่อย เฮ้ย รถทีมงานป่าตุงเอ้ยรถตะตุง อ่ะ อันนี้ก็รถได้ออกมาได้2 ปีแล้วครับ เป็นรุ่น Gobico SK 140 LG Super XM ไม่ใช่ Super X นะครับ Super XM ก็ พันกว่าชั่วโมงครับ ช่วงนี้ก็กำลัง ออกงานละ พามาดูภายในหน่อย อู้แอร์เย็นมากเลย โอ้โหยังใหม่เลยครับ อันนี้ป่าตุงเขาไปซื้อมือสองมานะ เฮ้ยแต่ดังด้วย 1,194 ชั่วโมง โอ้โห ก็ถือว่าใหม่อยู่ครับ แจ๋วเลย <coughs> ช่วงนี้ก็กำลังวิ่งครับ เพิ่งเปิดฤดูกาลครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ
ไอ้ลวกเอานี่เลยนี่ผสมผสม
เอาขับโดยบักจกฮือฮือฮือ ฮือ ฮือ
ว่างยาผมไม่ยัง
เออ
ทางก็มีให้ไปไม่ไป
เออ แล้วมากระโดดลงตรงเนี้ยนะ ดีนะไม่มิดตัว
โอ้ย
โอ้เปื้อนรถเบิร์ด
ทางก็มีให้ไปไม่ไป
นะ นี่ทางแข่งมีให้มาไม่มา
โยนถิ่มเลยซื้อไหม เมื่อจะว่า
ก็ วันนี้ก็วิ่งอยู่3 คันครับ เอาพี่มิ่มเวลาจอดทำไมต้องเอา safety ลง
ไม่งั้นตั้งดับ
อ๋อ พูดถึงว่าเรา safety ขึ้นไว้ก็มันจะดับอัตโนมัติเลย อ๋อ มันตั้งเวลาได้เหรอ
ตั้งได้
อ๋อ เจื้อ อ้าว เฮ้เฮ้เฮ้มาดูแซมดึง slope อันนี้เร่งเครื่องนิดเดียวเองนะครับผมไม่ได้เร่งแรงนะ สงสัยบ่ได้ถอนบ่
แค่
เออ โอ้ใส่เยอะครับทีมงานนี้ เพราะว่า <laughs> ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ใส่เยอะไว้ก่อนครับได้เปรียบ
เอ็งขับเป็นไหม ขับคูโบต้าได้ก็ขับคันนี้ได้แหละเนาะ
เหมือนกันหรือ
เหมือนกันนั่นแหละ
เหรอ
โทษเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าไม่เคยลอง
แค่มันตัวใหญ่กว่าแค่นั้นเอง
ใช่เหรอ ไม่รู้ว่าไม่เคยลองอ่ะ เคยลองแต่รุ่นเล็กอ่ะ
นะ
เคยลองแต่รุ่นเล็ก
ขับเลย
เที่ยวเท่าไหร่สมิมเนี่ย
ฮะ
เที่ยวเท่าไหร่
ไหน
เนี่ยวิ่งเนี่ย
300
เที่ยว300ยืนพื้น300ใช่ไหม ยืนพื้น300นะครับ ที่ยืนพื้น300นี่ไม่ใช่อะไรนะไกล
ไกลไกล
ถ้าใกล้ๆก็จะลดลงมาหน่อย
ใช่
ถ้าระยะไกลก็ฮู้ฮู้
เสียงแนบเอาเสียงแนบ
อุ้ย แหนบหรือกอกักกอกักงั้นนะ ผมนี่ลืมการถ่ายรถดำไปนานแล้วนะ
ก็ปูทางแล้ว
ผมไม่ได้ถ่ายรถดำค่อนข้างจะ โอ้หลายเดือนแล้ว แซมดึงสโลปครับ เจือ หลายคนบอกว่าเที่ยวละ300นี่ว่าแพงครับแต่ก็ระยะทางนี่ก็ ค่อนข้างไกลนะ ถ้าเราวิ่งถูกนี่ก็ จะไม่เหลือครับรถดำมันจะไม่เหลือรถแมคโครเหลืออยู่แล้วแหละแต่ก็จะไม่มีรถร่วมครับประมาณนั้น ถือว่าเป็นรถรุ่นนิยมครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างจะ เห็นคนใช้เยอะครับสำหรับ Super XM นะครับผม เอื้อไม้แซมไม้ เอื้อ175ครับ โอ้โหทางตรงนั้นน่วมครับพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็ช่วงจังหวะรอก็สร้างภูเขาครับ <laughs> เฮ้ยดินถล่มแซมดินถล่ม บึ๊บ บึ๊บ บึ้ม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ